เปลือยชีวิต แอ๊วอำภา รับมีกรรมเรื่องความรัก พร้อมเล่าเหตุการณ์เจอคนทำของใส่และนาทีวิญญาณเอาชีวิต นักแสดงตัวแม่มากความสามารถแม่แอ๊วอำภาที่วันนี้มาเปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า สี่สิบเจ็ด ปี และย้อนเล่าชีวิตรักสุดทรมานที่บอกเลยว่าเป็นวิบากกรรมที่ทำให้เจ็บจนถึงทุกวันนี้ พร้อมเล่าเหตุการณ์เจอคนทำของใส่และนาทีวิญญาณเอาชีวิตผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ แม่แอ๊วเป็นคนท้ายๆเลยที่ผู้จัดนึกถึง แม่แอ๊ว มีอยู่เรื่องหนึ่งช่องน้อยสีเขาถ่ายกันไปแล้วสองวันเขาโทรมาปุ๊บปั๊บฮัลโหลเล่นได้ไหมแม่ ทองเนื้อเก้าเล่นสีได้ได้แต่ว่าบอกแม่ก่อนนะว่าตอนนี้เขาถ่ายไปแล้วสองฉากแล้วแม่ไปแทนใคร เราก็อยากรู้แทนใครแม่ไม่ว่าแม่เล่นหมดแต่หนูต้องไปคุยกับคนที่เล่นให้ดีไปบอกเขาให้รู้เรื่องว่าเพราะอะไรมาเอาเราไม่ใช่เรามาสารแนเล่นแต่วันนั้นเป็นวันที่เก้าเขาบอกแม่พรุ่งนี้วันที่สิบวันรัฐธรรมนูญแม่ต้องรอก่อนนะแล้วถ่ายวันไหนพฤหัสบดีค่ะคิวเราพฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคหนูไปเคลียร์เรื่องนั้นแม่ต้องรอใช่ไหมก็รอเขาไปเคลียร์กันช่องน้อยสีก็ตอบมาเลยว่าโอเคเอาแอลนี่แหละเป็นคนสุดท้ายที่เขาเลือกมาแม่น้อยใจไหมแม่แอลมันก็นิดนึงทำไมถึงมาเลือกเราแต่คิดว่าถ้าเราไม่ดีจริงเขาคงไม่มาเลือกแต่กลัวว่าถ่ายไปแล้วเขามาเปลี่ยนอีกกลัวอันนี้มากกว่าเขาเลือกเราเป็นคนสุดท้ายในบทนั้นๆแต่แม่เล่นแล้วแม่ขโมยซีนได้ทุกเรื่องที่แม่เล่น แม่แอ๊วแม่ไม่ได้แกล้งใครนะแม่เป็นคนอ่านบทเข้าใจกับตัวละครมีบทหนึ่งที่แม่ไม่ชอบและไม่เล่นด้วยคือเลิฟซีน แม่แอ๊วเล่นไม่ได้ถ้าปัจจุบันนี้นัวเนียนัวเนียต้าเราเกิดมาจากเลิฟซีนหนังกอดกันแล้วลงไปที่นอนแล้วจะ plan ไปไฟได้กันแล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ต้องเห็นกันจริงๆมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งชู้กับผีแม่ต้องไปอีโรติกเล่นกับพี่เอกสรพงษ์แล้วสิ่งที่แม่ฟังมามันต้องถอดจริงๆเห็นข้างหลังแล้วต้องมีรูปไล้กันอย่ามาเล่นกับฉันฉันจักกะจี้เดี๋ยวฉันร้องอะไรมาอายเขาแล้วจะมาเอาน้ำแข็งให้ฉันลูบแม่ไม่เล่นค่ะอย่างบางซีนมีผู้ชายมากระซิบข้างหูแม่ไม่เอาเลย แม่แอ๊วเมื่อก่อนถ่ายหนังแล้วยืนถ่ายรูปด้วยกันเขายืนข้างเราเขาตั้งท่ามาร้องเพลงข้างๆหูประมาณว่าเหมือนจีบในตัวแต่เราก็ไม่ไม่ได้โกรธอะไรเขานะแต่ข้างในมันคิดเฉยๆ